นั่งรอก่อนนั่งรอก่อน ปิ๊กรอก่อน
จะพาเด็กไปไหน
ไปซื้อขนม
พากลับได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะรับใครคะ
น้องกัน
ไหนใครมีตังค์
ผมไปเอากระเป๋ามาครับ
ค่ะหนูมีตังค์ไปจูโน่สไปร์ออกมา สไปร์ล่ะ
เมื่อเช้าร้อง
นี่ไง ลงแป๊บเดียวค่ะ
ไปอยู่นี่ไง นี่
ผมไปเอากระเป๋ามา ไม่กลับบ้านเหรอ ยังไม่อยากกลับเหรอ
เหลือสไปร์ครบแล้วไป
กัน ไปไหน
เมื่อเช้าร้องทำไม แม่ไม่มาส่งแล้วนะแม่ได้ขึ้นรถรับส่งแล้วถ้าจะมานิสัยแบบนี้คุยกันก่อน
ออกการเพื่อนอยู่นี่ออกการ
กิจกรรมซื้อขนมนะครับ ไอตัวโตไม่ยอมกลับบ้านเลย ซื้อขนมกับเพื่อน ผมจะเอาอะไรครับ ฮะ ไปเลือกเอาขนมแล้วไปเลือกเอาขนม